มาครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่สามของเรานะฮะ เมื่อกี้เราไปกับอะไรนะ
แรปเตอร์ครับ
เราเมื่อกี้เราไปแรปเตอร์มา
เอ่อ Sky Coaster และ Raptor ตอนนี้มาทอร์นาโดนะฮะ เรามาแบบหมุนๆกันเลยนะฮะ
เก่ง
ไหนฝั่งโน้นเห็นไหม อ่า ฝั่งนี้ละฝั่งนี้
ครับผม
ว่าไงฮะ อันนี้อัน
ครูแฟน
อยากอ้วกครับ อยากอ้วก
อ่าอยากอ้วกไอ้ฝั่งโน้นเห็นไหมเห็นปะเนี่ย ได้นะ ฮะ
มันก็พอๆกับแรปเตอร์นั่นแหละ
นิดหน่อยนิดหน่อย เอ้ยพร้อมนะอ่ะฝั่งนู้นเอ้ยเอ้ยนู้นหลบหน่อยหลบหน่อย
เต็มอ้วกครับ เต็มอ้วก
เอ้ยพร้อมนะพร้อมนะ เอ้ย
ถอดรองเท้าได้ป่ะตอนนี้ต้องถอด
เยี่ยวเชียวเยี่ยวจะไม่จริง
เฮ้ยเออว่ะ จริงๆหน้าถอดแล้วเนี่ย
ไม่ถอด เฮ้ยถอดรองเท้าป่ะถอดรองเท้าป่ะ
ไอ้กัดตรงนี้ปะ
เอาไปใส่ได้แล้วไม่ไม่หลุดหรอมั้ง
แต่อยากแต่อยากขอบอะ
ถอดก็เตะไปนู่นเลย
จบ
โอเค
อาจจะหลุดลงไปข้างล่างก็ได้เพราะอันนี้มันเพิ่งยุบลง
อันนี้มันจะพออันนี้มันจะยุบ
ขึ้นไปสูงวะ
แค่นี้
อันนี้เราเปิดคลิปยาวนะตอนนี้เราอะไรฮะทีมงานนะทอร์นาโดเราคลองนะฮะกี่กี่ที่เองเนี่ย
อ๋อกูรู้แล้วคือมันจะเหวี่ยง
หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ที่นั่งเองนะฮะ
ใช่เพราะว่า
จัดไป
คนอื่นมันใจป๊อต
เอ้ยหมายว่าเขาอาจเขาอาจจะยังมาไม่ถึงไง
ไม่ตกหรอกเราใส่แน่นอ่ะ
อ่า
เจอกันฮาฟู
ตัวรอบนี้
อ่าเตรียมตัวครับฟู่
ของแรงนะพี่
นี่
<laughs> นะ
หนูมีจะบอกด้วย
รับน้องผม
ว่า
ถ้าเกิดว่าเรามาทอร์นาโดเอ้ยเรามาดรีมเวิลด์เราไม่เล่นทอร์นาโดเรามาไม่ถึง
จะถือว่าพลาดนะฮะ
ใช่เราต้องมาเล่น
อ่า โอเคฮะตอนนี้เราพร้อมแล้วรอเซตแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ ฮะ มีใครมา
ชาวต่างชาติ
มีใครมาลุยกับเราอีกฮะ
ชาวต่างชาติ
โอเคฮะ
มีแต่คนป๊อตอะครู
นี่มาแล้ว
มีแต่ป๊อต
เขาน่าจะไปต่อแถวไอ้อันแรกๆไง
ครับผม
ไอ้อันใกล้ๆอ่ะ
ใช่
เรามาถูกทางแล้ว
ต่อไปต่อไปไวกิ้งไหมครับ
ไปได้ฮะ
ไม่เคย เตอร์ก่อนหน้าเราอ่ะ
เอ้ยต่อไปไวกิ้งนะมาร์ค ครูนั่งท้ายปะครู
นั่งท้ายเลยฮะ
โอ้ย
เราต้องคุมท้ายเรือฮะ
นั่งท้ายอะไรครูเออใช่
โอ้ย
ไวกิ้งไวกิ้ง
แล้วคุณ นั่งท้ายเลยนะโฟกท้ายเรือ
อืม
ไม่เอาได้ป่ะแล้วเราเล่นนี้ก่อนใช่ไหมครู
มาเลยมาเลย
เราเล่นอันนี้ก่อนใช่ไหม
ได้ได้
แล้วเราค่อยไปไวกิ้งเพราะว่าพักเหนื่อยหน่อย
อ่าพัก ไอ้ไอ้พวกนี้บอกขอพักนั่งชิวล่องแม่น้ำกันแคนยอนหน่อยหนึ่งฮะแล้วไปไวกิ้งฮะ
ได้ครับ ไปเล่น
ไปฮะ
อันนี้เหรอครูที่ล่องล่องเนี่ย
ใช่ล่องแก่งอ่ะ <laughs> เรียกซะหมดราคาเลยล่องแก่ง <laughs> นะมันเรียกว่าแกรนด์แคนยอน
มันคืออะไรนะมันชื่ออะไรนะใช่
เปียกหรือไม่เปียก
อ่าอินเตอร์
เด็กพลล่มเด็กพลล่มเรียกล่องแก่ง
ล่องแก่ง
จบเลย
<laughs> หมดกัน โอเค
พักใจ
ไปล่องแม่น้ำพักใจ
จุดพักใจ
โอเคครับพร้อมฮะ
พักใจเพราะรักเธอ
เออ ตอนนี้มีฝรั่งมานั่งกับทีมงานเราด้วยฮะ
ฮะ
ตอนนี้น่าจะพร้อมนะฮะ
แต่เมื่อไหร่จะเริ่ม
โอ้ยหนูเพิ่งสังเกตว่าครูโกนหนวด
อ่า ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าว พื้นยุบแล้วฮะพื้นยุบแล้ว
โอ้ย
ไหน
ไป
เริ่ม
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
อ่าพร้อมพร้อม
ปจต
เลโก
เจอละอ่า
ปจต
ผมมองไม่เห็นอะ
จปตอะไรนะ
ต้องสูงสูงไอ้เห็นไหมอะไรวะอ๋อรู้แล้วนี่นี่นี่
ฮะ นปจตครู
ต้องถ่ายทะลุอันนี้ไป
นปจตจะแตก
โฟกโฟก
น้ำปลาน้ำใจ
ฟ้าใสหันหน้าอย่างนี้เห็นว่าเอ้ยมองทะลุกล้องมา
นปจตครู
อ่าคืออะไรฮะ
น้ำปลาน้ำใจ
น่าจะอ๋อน้ำปั่นใช่ไหม เอามา
ใจไง
อ๋อ
เตรียมตัวเสียวครับ
โอเค เต็มตัวนะฮะ
ผมจะก้าวข้ามสิ่งสุดยอดครับ
ฮะ
พิเศษแล้วใช่ฮะรอบเปิดรอบเปิดแล้วต้องพิเศษ
เราเราจะเราจะให้ทุกคนเราจะให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่านปจตคืออะไร
อ่า
รอบพิเศษแล้วเนี่ย
อ่า รอบพิเศษ
เขาจัดให้แบบหนักๆเลย
อ่ารอบเปิดรอบเปิด
เราจะมาก้าวข้ามจุดสุดยอดกันนะครับ
อ่า อ่า
เราจะก้าวข้ามจุดสุดยอดแล้ว
อันนี้
สุดแล้ว
มาแล้วเอาแล้ว
เราจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไอ้มาร์ค
มา
ไอ้มาร์คเฮีย
มาเลยเชิด
ไอ้มาร์ค
ชิลมาก
ชิวฮะ อ่าวอร์มเครื่องก่อนหนึ่งนาทีฮะ
โอ้ยเสียว
อ่า
โอ้ย
สนุกอ่ะ
เอาเตรียมตัวออกเดินทางได้เออ โอ้โหดูเสียงไอ้ฝั่งโน้นเสียงไอ้ฝั่งโน้นนะ
สนุกอ่ะ
มาแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ยพุ่งอ่ะเย้ มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ ว้าว เป็นไงนะเป็นไงนะโอ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ เอาไงเต้ ยูฮูโอ้ เจ้าเจ้า โอ้ โอ้ดังจริงดังจริงเราเปิดเราเปิดโอ้
ได้ทิ้งไว้เลย
เออโอ้ โว้เจ๋วมากโอ้ท่าน เป็นไงบ้างท่าน
นปจต
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
โอ้โหดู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 ทุกคน ว้าว นี่มันรอบเทสเครื่องจริงอ่ะโอ้โห ไอ้ไหนเต้เต้เอ้ยไอ้วะ
คิดถึงพ่อกับแม่
ไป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 
ไม่ตายเลยกูจะแตะดวงอาทิตย์ไอ้เหี้ย
เอ อ
กูอยากแตะดวงอาทิตย์ด้วย
เออออกไปแตกขอบฟ้ากันนะอ้าวเบาแล้วเออ
คนไทยกินได้
เออเอาแถมแถม้
โอ
เอ้ยโอ้
นปจต
ต้องแถมแล้วต้องแถม โอ้หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
สนุกมากทุกคน
แจ๋วฮะแจ๋วเลยอุ้ย เหมือนแรงกว่าคราวที่แล้วดีกว่าครูออฟอีก
ใช่มันแรงมาก
เหมือนขึ้น
มันสูงขึ้นเยอะเลย
ใช่
ลมอะและลมกัดลมอัด
เออ
ลมหน้าแบบหน้าหนูเหี่ยวไปเลยอ่ะ
<laughs> น่ายืดน่ายืดนะเป็นไงบ้างฮะ
นปจต
อ่า
ผมมายอดมนุษย์ครู
อ่า โอเคฮะ ไปกันต่อนะฮะ